สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาลองอินทผลัมอบแห้งนะคะ ใส่ butter นะคะ เมืองนอกกำลังฮิตมากเลยค่ะทุกคนค่ะ อินทผลัมเราแช่ตู้เย็นนะคะ เราได้มาจากออสเตรเลียค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะ เราชิมแบบไม่ต้องใส่เกลือก่อนนะคะ มัน แล้วก็อินทผลัมอบแห้งก็หวานนะคะ แล้วก็มันๆเราใส่เกลือนะคะ เราเกลือแกงค่ะ มันมากค่ะสูตรนี้ นัวมากค่ะ ไปลองทำกินกันดูนะคะ นัว สายอ้วน สายอ้วนสายหวานค่ะ เรามีแครกเกอร์นะคะ เราว่าน่าจะเหมาะกับกินกาแฟอุ่นๆเนาะ กาแฟอุ่นๆ น่าจะได้แค่2ชิ้นค่ะทุกคนค่ะ กินมากกว่านี้คงไม่ได้ค่ะ สุกเลี่ยนค่ะ ใส่เกลือนะคะ มันมาก หวาน มีความหนึบของอินทผลัม เรากินอินทผลัมสดไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ว่าอินทผลัมอบแห้งกินง่ายค่ะ ตามด้วยแครกเกอร์ค่ะ เลี่ยน เลี่ยนมาก ไปลองกินกันดูนะคะ ก็อร่อยค่ะ เป็น snack ที่ดีค่ะ ก็แซ่บแซ่บมาก ไปลองค่ะ